ทำไมกระเป๋า Birkin มีราคาถึง สิบ ล้านบาท ที่มาที่ไปมาจากไหน แล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ เราไปดูกันครับ ประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเจนเบอร์กิน เขาคือนักแสดงนักร้องแฟชั่นไอคอน ซึ่งตอนนั้นเขาแฟชั่นจัดนะครับ เขาบอกว่าไม่อยากที่จะหิ้ว purse เขาก็เลยหิ้วตะกร้าหวาย และเอาทุกอย่างของเขาไว้ในนั้น เขาบอกว่ามันแฟชั่นกว่า แต่ว่าปัญหาคือว่าในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เขากำลังบอร์ดเครื่องจากปารีสไปลอนดอน ซึ่งเขาจะเอาตะกร้าหวายของเขาอะไปไว้ใน compartment ปรากฏไว้ไม่ได้ พยายามยัดพยายามยัดยัดไม่ได้ ตกหกหมดเลยของเครื่องสำอางทุกอย่างมันตกหมดเลย อยู่ข้างๆ stranger คนหนึ่ง แล้วเขาก็ complain เขาก็ร้องไห้ทำไมไม่แฟชั่น industry เขาไม่สามารถหากระเป๋าที่สามารถทำได้ทุกวัน แล้วก็แฟชั่นได้ด้วย แล้วมันใช้ได้จริงได้ด้วย ปรากฏว่าคนที่เขา complain ที่อยู่ข้างๆเขาอะชื่อว่าจอห์นลูอิสดูมัสซึ่งคนคนนี้คือ Chief Executive ของ Hermes และจอห์นอะเขาก็พยายามคิดว่าเออว่ะแม่งมีเหตุผลทำไมไม่มีอะไรที่ใช้ได้จริงด้วย แล้วก็แฟชั่นด้วย แล้วก็เป็นแฟชั่นไอคอนได้ด้วย เขาก็เลย sketch เว้ยถุง Birkin ในซองอ้วกของเครื่องบิน เขาก็ sketch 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 หนึ่งปีผ่านไป เขาก็เลยโทรหาเจนเบอร์กินบอกว่ากูมีกระเป๋าให้มึงแล้ว กระเป๋าที่มึงต้องการกูมีแล้ว แล้วกูก็ name after you ด้วย Birkin เนี่ยมันกลายเป็น leather bag อันหนึ่งที่มีกระเป๋าข้างในสำหรับขวดน้ำขวดนมเด็กอะที่มีอยู่ข้างในด้วย ปัจจุบันอะโคตรแพง เพราะอยากซื้อซื้อไม่ได้นะ มีเงินซื้อไม่ได้นะ ถ้า you อยากหวังต้องโดนเชิญเข้าไปครับ ราคาตั้งแต่มีตั้งแต่ สามแสนถึง สิบ ล้านขึ้นไป บ้าไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือที่มาที่ไปของกระเป๋า Birkin ครับ